สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องระดามาแล้วค่ะ วันนี้คุณแม่จะพาระดามาใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ใช้มือหยิบจับสิ่งของอย่างเงี้ยค่ะ จับได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่มีผิดไม่มีถูก เลอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ดเองได้นะคะ เราจะใช้สิ่งที่มีหรือสิ่งที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย ขนมเค้กค่ะ วันนี้จะพาระดามาแต่งหน้าขนมเค้ก ซึ่งเราก็หาขนมเค้กมาได้จากเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเอง ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเยลลี่พี่หมีนะ เด็กๆคงจะชอบกัน คืออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆชอบ มันจะทำให้เขามีความสุขในการทำกิจกรรม เนาะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าเราจะชอบแค่ไหน ใช่ไหมคะ นี่นะ ขนมเค้กระดาชอบกินด้วย นี่ค่ะ เขาจะดีใจมากๆเลย ค่ะค่ะรู้แล้วว่าดีใจ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆคุณแม่แกะให้ วันนี้พี่หมีระดาจะแต่งหน้าเค้กพี่หมี เลอะไม่เป็นไร เราเช็ดออกได้ แต่ว่าให้ลูกมีการฝึกมีการเรียนรู้นะคะ ได้มีการเรียนรู้ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ไม่มีผิดมีถูกลูก สามารถฝึกฝึกลูกได้เลย เดี๋ยววันนี้เราระดาจะทำขนมเค้กค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลย้อยแล้ว นี่นะ เดี๋ยวคุณแม่จะเทพี่หมีใส่จานให้ระดานะ ให้ระดาหยิบนะคะ ของระดาเขาจะเกรงมาก ถ้าเวลาอยากทำอะไรเขาจะเกรงแบบกำหมัดแน่นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคลายให้เขา คือถ้าเขาอยากทำอะไรเขาจะ ยิ่งเกรงเยอะ อุ้ยมีพี่หมี นี่คุณแม่เทพี่หมีใส่จานแล้ว แล้วเดี๋ยวให้ระดาหยิบเพื่อแต่ง ให้แปะลงไปนะคะ ระดาจะหยิบสีไหนดี ให้เขาฝึกเขาหยิบเอง ใช้มือขวาหยิบนะลูก พี่หมี นี่พี่หมี พี่หมีนะ ระดาเขาอะไรที่แข็งๆเขายังทานไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่า แม่ก็จะให้แค่ชิมแตะๆอย่างเงี้ยค่ะ ไหน พี่หมีนะ แล้วจะหยิบพี่หมีสีแดง เขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสีไปด้วยเนาะ ไหนนาดาหยิบสีไหน อ่ะหยิบมาให้แม่หนึ่งตัว หยิบมาให้แม่หนึ่งตัวค่ะ ไหนนาดาหยิบมาให้คุณแม่หนึ่งตัวสิ โอ้โหนาดาหยิบสีขาวมาได้ค่ะพี่จ๋า นาดาหยิบสีขาวมาได้นะ แล้วระดาก็จะแปะไปที่ขนมเค้ก แล้วก็จะแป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 ะไปที่ขนมเค้กค่ะ แปะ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 โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ นี่ไงคะ ระดาแปะไปที่ขนมเค้กก็จะไม่ค่อยมองมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอ้เก่งมากเลย โอ้ เห็นไหมคะ ระดาเก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลย เยี่ยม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 อีกหนึ่งตัวไหม เอาอีกไหมคะ เอาอีกเนาะ เอาอีกค่ะ ไหนคุณแม่บอกขอให้ระดาหยิบสีแดงให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ ไหนสีแดงอยู่ไหนนะ ไหนสีแดง ระดาช่วยหยิบสีแดงให้คุณแม่หน่อยนะ โอ้ระดา โอ้ยหล่นแล้วลูก เอาใหม่ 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 หยิบสีแดงให้คุณแม่หน่อยค่ะ สีแดง ไหนสีแดง สีแดง หยิบสีแดงมา หยิบหยิบไว้ หยิบไว้ หยิบไว้นะ หยิบไว้นะ แล้วก็แล้วเราอยากแปะตรงไหนคะ เราอยากแปะตรงไหน แปะตรงไหนดี อ๋อ วางตรงนี้ วางตรงนี้แล้วทำไงคะ แล้วก็คลาย โอเค เก่งมากเลย แม่เอาทิชชู่ให้ ว้าว เก่งมากเลย พังไปหมด แม่ว่าเอา นี่มันจะแปะง่าย ข้างบนมัน แปะยาก โอเค ขอระดาหยิบสีเขียวให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ หยิบสีเขียวให้คุณแม่หน่อยดีไหม นี่ครีมมันหก ระดาจะชอบชอบให้คุณแม่พาทำกิจกรรมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้เขามีส่วนร่วมในสิ่งที่เราพาเขาทำเขาก็จะมีความสุขกับทุกวันที่เราพาเขาทำจะได้รู้สึกว่าตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่มีกิจกรรมร่วมกันหยิบสีเขียวให้คุณแม่หน่อยหยิบ หยิบหยิบเก่งมากเลยดูแล้วเราจะแปะเยลลี่ลงไปขนมบนขนมเค้กนะคะพี่จ๋า อ่ะแปะลงไปเลยลูกแปะลงไปเลย ปล่อยลูกปล่อยโอ้ยแปะแล้วปล่อยเย่เก่งมากค่ะ แล้วก็ยิ่งเยอะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวคุณแม่ให้ระดาแปะแปะนะ สี ขาวสีขาวแล้วเราจะช่วยแปะนะคะพี่จ๋า สีขาวแล้วเราจะช่วยแปะวายลวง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  อ่ะหยิบ คุณแม่ก็ มันไหล อ่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเขาอยากทำเขาจะเก่งเขาจะกำมือ อ่ะ หยิบหยิบนี่ลูกนี่นี่นี่ อันนี้จะจะจะช่วยในเรื่องของสายตาที่มอง มอง มองเวลาเขาจะหยิบค่ะ จะช่วยในเรื่องของสายตา ได้เรื่องของสี ได้เรื่องของการหยิบจับกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก นี่ค่ะ แล้วดาเอามาแปะตรงนี้เลย แปะตรงนี้เลย ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ดูหน้าเค้กของระดานะคะพี่จ๋า ว้าว สวยมากๆเลย สวยไหมคะ ดูขนมเค้กของระดาสวยไหมคะพี่จ๋า อุ้ย อุ้ย ระดาอยากชิมแล้วแหละ ระดาอยากชิมเค้กอันสวยๆของระดาแล้วล่ะอืมนะ น้ำลายเยอะเลยอยากกินอ่ะชิมดู อร่อยระดาเขาทานทางปากได้นะคะ แต่ว่าในปริมาณที่นิดเดียวไม่เยอะนิดเดียวใช่ไหมคะ ให้แค่รู้รส ในเรื่องเอ่อพัฒนากระตุ้นพัฒนาการทางด้านการรับรู้รส นะ รับรู้รสบางทีก็ต้องฝึกแบบ ของเปรี้ยวของอะไรที่เขาชอบเอามาทาปากป้ายปากเพื่อให้เขาแบบ แลบลิ้นมาสัมผัสรสพอเด็กแลบลิ้นได้ก็จะเกิดการ เรียนรู้ในเรื่องของการพูดส่งเสียงเปล่งเสียงเพราะว่าการพูดมันต้องใช้ลิ้น ในการพูด ต้องใช้อะไรที่เขาชอบก็ได้ค่ะเด็กปกติก็ฝึกได้ไม่ใช่เด็กพิการก็ได้เอาน้ำมะนาวก็ได้ มะนาวมาทาปากหรือน้ำหวาน อของที่เขาชอบขนมที่เขาชอบเอามาป้ายปากเขาเขาจะแลบลิ้นมา มาเลียค่ะ มาเลียขนมเลียอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้ใช้ลิ้นมีการ มีการลิ้นได้เคลื่อนไหว การใช้กล้ามเนื้อของปากนะคะก็จะมีการนวดปากควบคู่กันไปด้วยแล้วอร่อยไหมคะ อาดาอร่อยสุดๆไปเลยค่ะพี่จ๋ามาทานกับระดาไหมคะให้พี่จ๋าทานด้วยไหม ด้วยไหมไหม ระดาเขาจะชอบเป่าเค้กค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ระดาเขาน่ารักระดาเขาน่ารักแต่เวลาไม่น่ารักก็มีเหมือนกันนะคะไม่ใช่จะมีแต่มุมน่ารักนะ เอาอีกไหมคะ อีกไหมคะ บางทีแม่ก็จะให้เขาทำขนมไดฟุกุอะค่ะ ให้เขาปั้น เอามือปั้น เลอะออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปล้างลูกเรา ให้เขามีการได้ฝึกกระตุ้นพัฒนาการของเขาไปละกัน เพราะว่า อยากให้เขาได้ได้ได้สัมผัส texture ในในลักษณะที่ต่างกัน ผิวสัมผัสที่ต่างกัน มันก็จะตื่นเต้น เขาอาจจะตื่นเต้นในใจเขา หรือว่าเขาอาจอุ๊ยอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นว่าเขาตื่นเต้นนะ แต่จริงๆเขาดีใจมากเวลาคุณแม่พาทำกิจกรรม เดี๋ยววันนี้การใช้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทำขนมเค้ก แต่งหน้าเค้ก นิดๆหน่อยๆพอให้เป็นความรู้นะคะ ทุกอย่างเขาตั้งใจทำหมด เขาจะแบบจะเกรง จะเกรงเยอะมาก เพราะว่าเขามีความตั้งใจที่อยากจะทำ อยากจะเล่นเหมือนเด็กปกติทั่วไป แล้วก็เขาก็ทำมันได้ดีนะคะ ในในแบบของเขา ไม่มีผิด ไม่มีถูก ไม่มีเลอะ ไม่มีสกปรก เราก็ดูแลกันไปแบบนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ฟ้ากับน้องระดาด้วยนะคะ เราจะได้ทำคลิปสนุกสนานใหม่ๆ มาแบ่งปันเรื่องราวดูแลลูกกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แม่ให้ชีวิตให้ทั้งหมดของชีวิต บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ